อ่ะสวัสดีวัยรุ่นชาว อาร์ วี ทุกท่านนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับ Dextra นะครับโรมมิ่ง ถ้ายังไงครับเนี่ย คืออะไรครับ สามหน่อนี่คือยังไงครับ <laughs> อ่าครับผม Dextra โรมมิ่งนะครับเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะเอา Dextra มาออกเวทกันสักหนึ่งชิ้นนั่นก็คืออาโกนี่นะครับผม ซึ่งผมได้ไปทำการทดลองมาแล้วนะครับ
From now on, your life is my life.
ถ้าหนึ่งนะครับ กับอาโกนี่เป็นอะไรที่บอกเลยว่า ถือว่าดีนะ เวลา เออกงจักรเรามันร่วงลงมาใส่หัวฝั่งตรงข้ามนะครับ อาโกนี่จะทำงานทันทีนะครับผม ได้ตัดเลือดฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเจอเป็นแม็กนะครับ <coughs> ปล่อยเพื่อนเก็บไปครับ เรามาเคลียร์คีปให้เพื่อนดีกว่า ดูแม็กเขานะครับ จะตายแล้ว รู้สึกว่าท่าหนึ่งเราโจมตีเป็น เวทด้วยนะครับ ดูครับ มีนิดหน่อยนะครับเวท เอาได้เขาเฉย เฮ้ย โห แม่งมาจริงวะ ขโมยพลังโจมตีเขาครับ ตายไม่รอด นี่ก็ตายคนหนึ่งครับ ไม่รอด เดี๋ยวเรา ออก amulet ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปออกอาโกนี่นะครับ
Your life is
เอาถึกก่อนนะครับผม ช่วงต้นเกม ตีป้อมนะครับ ยังไม่ห้านาที ตีป้อมแล้วครับ ป้อมตีกู เอา dark ได้ป่าวะเพื่อน เอา dark ได้นะครับจริง
Just say the word, I'll
ๆกดฮิวเลยครับผม เฮ้ย แม่งมาว่ะ ชิบหายแล้ว มัน เอ้ย เราก็สี่แล้วไม่กลัวนะครับ มาดิ มาทำอะไร ทำอะไร อีทำอะไร อีทำอะไรครับ กูตายครับผม มันบินหาผมแน่นะครับ มันบินยังวะ อ๋อ มันน่าจะบินไปแล้วนะครับ <laughs> เวลล่อแครี่กูวะ ออกล้างนะครับผม ตอนนี้เจอกิลเดอร์นะครับ
Friends to have fun.
เอาล้างอันติเขา เก็บครับผม แบ่งๆกัน แบ่งๆกัน เฮ้ย เพื่อนตี dark อยู่วะ โอ้โห ใจดำชิบเป่ง ให้ดูเลย มาเพื่อน ตีต่อเปล่า มาแล้ว กิลเดอร์มาแล้วนะครับ เฮ้ย ทำไมมันเดินตั้งหน้าตั้งตาไปเอา carry กูอย่างเดียวเลยวะ เกินไปหรือเปล่าฮะ เข้าเลยครับผม อย่าได้กลัวครับผม ตีดาร์กต่อครับ เอา เดินมาอย่างนี้ก็โดนเลยครับผม อืม เฮ้ยทำไมเรามันโหดจังวะ เฮ้ยโหดไปหรือเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวออกผิดครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน ข้างล่างน่าจะมันผมว่าลงไปนัวข้างล่างดีกว่าวะ ข้างล่างดูมันใช่ไหม ปล่อยแครี่ไปก่อนครับ ทิ้งแม่งเลย อย่าหาทำนะครับผมอย่างนี้ไม่ดี เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนตีมังกร มีตัวจะมาปล้นนะครับ ไม่ให้มึงปล้นหรอกไอ้หอย เอาแม่งดิเอาแม่งจริงเอาแม่งจริงดิ เอาแม่งจริงดิเนี่ย เฮ้ยทำไมโหดจังวะเฮ้ยผมว่าผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่ออกแล้ว อมูเลตผมไม่ออกอาโกนี่เลยดีกว่าเดี๋ยวเกมมันจบเร็วเดี๋ยว คุณผู้ชมจะไม่ได้เห็นนะครับ เออ ฝั่งนู้นเขาโยนหมดเนี่ย ยังนะครับ เดี๋ยวออกอาโกนี่ก่อนเลยดีกว่า
Just say the word and I'll be there.
รีบรีบรีบฟาร์มครับ จังหวะนี้ปล่อยเกมตึงไปก่อนครับ ฟาร์มก่อนเลย โอ้เชียแม่งมาเยอะ อย่าอย่าพยายามอย่าตายครับเดี๋ยวได้ช้า เพื่อนมึงเอา เอากันจัดเลยเว้ยเฮ้ย เอาเรียบร้อยดิ ลุง เรียบร้อยสิลุง มิลี่ เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อน ปล่อยเกมตึงก่อนเพื่อน เอ้ยยังไงไปวะ โอ้โหแพนด้า quad kill พี่น้อง น้องแพนด้าเรา quad kill อ่ะเฮ้ยถอยก่อนเพื่อนกำลังหนุก <coughs> หนุกอะไรล่ะอาโกนี่ยังไม่ได้เลยเนี่ย นี่มาหน่อยมาหน่อย บ้าเอ้ย เอาคลิปนี้น่าจะได้แล้วนะครับ เพื่อนจะแย่งหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
Just say the word and I'll be there.
ปล่อยตึงแล้วครับผม เฮ้ย นี่ไงครับผมบอกแล้วว่าได้ นี่ครับผม มาแล้วครับ ไอเทมความลับของเรา เดี๋ยวออก amulet เลยครับ โหด โหด ดูครับตัดเลือดครับผม ตัดเลือดครับผม ว้า อุ้ย อุ้ย แม่งกดท่าสอง ไอ้กดอันติไม่ทัน ต่อครับ ต่อครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ข้อดีของอากวานี่นะครับผม ทดลองครับ ทดลองครับ เฮ้ย ไม่โดนวะ ไม่โดนนะ ขออีกที ขออีกที เออ นี่นี่ดูดูดู ตัดเลือดกันเป็นแถว ตัดเลือด ตัดเลือด อืม ตัดเลือดไปอีก <laughs> ติดพิษ ติดพิษ เออ ติดพิษไปดิ จังหวะเรา <coughs> ไม่ใช่ จังหวะไอ้ใบเลื่อยมันวิ่งกลับมาหาเรานะครับ ถ้าเดินตัวไหนก็ติดพิษนะครับผม โดนคีปโดนฮีโร่ติดพิษหมดนะครับ ใส่เลยครับผม ตาย นี่กดตีทัน จบเลย <coughs> โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับเซตทดลองนะครับ Dextra นะครับ เอามาออกอากนี่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ถือว่าฝั่งนู้นเขาโยนด้วยวะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ สามารถเอาไปใช้เล่นกันได้นะครับ ซึ่งมันก็ดีอยู่นะครับผม
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม